วันนี้เรามาพบกันอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้จะมาสอนเรื่องระบบเลขฐานนะคะ ก่อนอื่นเลยอาจารย์ก็ขอเช็คชื่อก่อนนะคะ ใครที่พร้อมแล้วก็เตรียมเช็คชื่อกันเลยนะ พร้อมแล้วค่ะอาจารย์ ธิดาพรมาไหมคะ มาค่ะ ค่ะเช็คชื่อกันครบแล้วทุกคนนะคะ ต่อไป ครูก็จะพาทุกคนเข้าสู่บทเรียนกันเลยนะคะ
ค่ะวันนี้ครูก็จะมาสอนเรื่องระบบเลขฐานนะคะ นักเรียนทุกคนมีใครเคยเห็นหน้าตาของระบบเลขฐานกันไหมคะ นี่ก็ นี่ก็เป็นตัวอย่างนะคะ อ่า เห็นไหมคะ มีใครเคยเห็นกันหรือเปล่า
ไม่เคยเห็นค่ะอาจารย์
อ่า ไม่มีใครเคยเห็นไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยววันนี้ครูก็จะมาสอนนะคะ ระบบเลขฐานนะคะ ตัวเลขแต่ละระบบจะมีจำนวนตัวเลขที่ใช้เหมือนกับชื่อของระบบตัวเลขนั้น และมีฐานของตัวเลขตามชื่อของมันด้วย เช่น หนึ่ง ระบบเลขฐานสองประกอบด้วยตัวเลขจำนวนสองตัวคือ ศูนย์ และ หนึ่ง สอง ระบบตัวเลขฐานแปด อ่ะ ระบบเลขฐานแปดนะคะ ประกอบด้วยตัวเลขจำนวนแปดตัวคือ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก และ เจ็ด นะคะ สาม ระบบเลขฐานสิบหก ประกอบด้วยจำนวนตัวเลขสิบหกตัว คือ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า A B C D E และ F นะคะ เมื่อ A เท่ากับ สิบ B เท่ากับ สิบเอ็ด C เท่ากับ สิบสอง D เท่ากับ สิบสาม E เท่ากับ สิบสี่ และ F เท่ากับ สิบห้า เราก็จะมาเรียนเรื่องการแปลงเลขฐานนะคะ วันนี้ครูจะมาสอนเรื่องการแปลงเลขฐาน แปลงจากฐานสิบไปเป็นฐานสอง ฐานแปด และฐานสิบหกนะคะ นิยามของมันให้นำตัวเลขฐานสิบมาตั้ง มาตั้งนะคะ หารด้วยเลขฐานที่ต้องการแปลง โดยใช้เครื่องหมายหารสั้น แล้วทำการหารไปเรื่อยๆจนหารไม่ได้อีก เช่น หนึ่ง ถ้าต้องการแปลงเลขฐานสิบไปเป็นฐานสอง ให้นำสองมาหาร สอง ถ้าต้องการแปลงเลขฐานสิบไปเป็นฐานแปด ให้นำแปดมาหาร สาม ถ้าต้องการแปลงเลขฐานสิบไปเป็นฐานสิบหก ให้นำสิบหกมาหาร โดยเศษที่เหลือแต่ละครั้งก็คือคำตอบที่เราต้องการ ตัวนี้ถ้าถ้าใครที่ฟังไม่เข้าใจเดี๋ยวครูจะทำตัวอย่างให้ดูนะคะ ตัวอย่างที่หนึ่ง การแปลงเลขฐานสิบไปเป็นฐานสองนะคะ ตัวอย่างก็คือจงแปลง ยี่สิบเก้า ฐานสิบไปเป็นฐานสองอ่าวิธีทำนะคะ แล้วก็เอา ยี่สิบเก้า ตั้งหารด้วยสอง สอง หนึ่ง เป็นสอง สอง สี่ เป็นแปด ก็ ก็จะได้ ยี่สิบเก้า ลบแปด เศษหนึ่งอ่า นักเรียนสังเกตเห็นเศษแล้วนะคะ ต่อมาสองเท่าไหร่เป็นสิบสี่ สอง เจ็ด เป็นสิบสี่ สิบสี่ ลบสิบสี่ เหลือเศษศูนย์ สองเท่าไหร่เป็นเจ็ด สอง สาม เป็นหก อ่า ก็จะได้เจ็ดลบหกเศษหนึ่ง ตัวเศษแล้วก็จะไม่นำไปทดหรืออะไรนะคะ เราก็จะ ทดไว้ตรงข้างๆนี้นะคะ แล้วก็สองเท่าไหร่เป็นสาม สอง หนึ่ง เป็นสาม สามลบสองเหลือเศษหนึ่ง คำตอบที่เราจะนำมาตอบนะคะ เราก็จะนำมาจาก นับเศษจากล่างนะคะ ล่างสุดนะคะ ล่างซ้ายมาล่างขวา แล้วก็ขึ้นไปข้างบนนะคะ คำตอบของเรา ที่จะได้ ของตัวอย่างนี้นะคะ ก็คือ ยี่สิบเก้า ฐานสิบ เท่ากับอย่างนะคะ จงแปลง ศูนย์จุดหกเจ็ดห้า ฐานสิบ เป็นฐานสอง ตัวนี้ก็คือการแปลงทศนิยมนะคะ วิธีทำ ศูนย์จุดหกแปดเจ็ดห้า คูณสอง แล้วถ้าเราต้องการการแปลงทศนิยมฐานสิบให้เป็นฐานต่างๆนะคะ ถ้าเราต้องการแปลงให้เป็นฐานอะไร เราก็นำฐานนั้นมาคูณนะคะ ตัวนี้เราต้องการแปลงให้เป็นฐานสอง แล้วก็นำสองมาคูณนะคะ เราก็จะได้ สองคูณห้าเป็นสิบ ใส่ศูนย์ทดหนึ่ง สอง เจ็ด เป็นสิบสี่ เป็นสิบห้า ใส่ห้าทดหนึ่ง สอง แปด เป็นสิบหก เป็นสิบเจ็ด ใส่เจ็ดทดหนึ่ง สอง หก เป็นสิบสอง เป็นสิบทดตัวทดหนึ่ง เป็นสิบสาม ใส่สามแล้วทดหนึ่ง ตัวหนึ่ง สอง ศูนย์ สองคูณศูนย์ได้ศูนย์ทดหนึ่ง แล้วก็ใส่หนึ่งตรงนี้นะคะ อ่า ทีนี้พอเราได้หนึ่งตัวนี้แล้วข้างหน้าจุดทศนิยมนะคะ ก็คือคำตอบที่เราจะนำมา ตอบนะคะ ส่วนข้างหลังนี้เราก็จะนำมาทำการคูณต่อจน ให้เหลือทศนิยมศูนย์นะคะ อ่า ต่อ แล้วก็นำสามเจ็ดห้าศูนย์นะคะ มาตั้งหารต่อนะ มาตั้งคูณต่อนะคะ สองคูณศูนย์ได้ศูนย์ สองคูณห้าได้สิบ ใส่ศูนย์ทดหนึ่ง อ่า สอง เจ็ด เป็นสิบสี่ ทดหนึ่ง เป็นสิบห้า ใส่ห้าทดหนึ่ง ใส่ห้าทดหนึ่ง สอง สาม เป็นหก เป็นเจ็ดนะคะ แล้วก็ทดหนึ่ง เป็นเจ็ด แล้วก็ใส่เจ็ด ส่วน จุดแล้วก็ใส่เหมือนเดิม แล้วก็สองคูณศูนย์ได้ศูนย์ อ่ะ ตัวนี้ก็คือศูนย์ ต่อมาเราก็จะนำเจ็ดห้าศูนย์ศูนย์ศูนย์มาตั้งหารเหมือนเดิมนะคะ สองคูณศูนย์ได้ศูนย์ สองคูณศูนย์ได้ศูนย์ สองคูณห้าได้สิบใส่ศูนย์ทดหนึ่ง สองเจ็ดเป็นสิบสี่ใส่เป็นสิบห้าใส่ห้าทดหนึ่งอ่า แล้วก็สองศูนย์ได้ศูนย์ทดหนึ่งตัวนี้ก็ใส่หนึ่งตัวนี้นะคะ นะแล้วก็จะสังเกตเห็นแล้วว่า ศูนย์เรามีเยอะขึ้นนะคะแล้วก็นำมาตั้งหาร ตั้งคูณต่อเลยนะคะ สองคูณศูนย์ได้ศูนย์ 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 สองคูณห้าได้สิบใส่ศูนย์ทดหนึ่งอ่าสองคูณศูนย์ได้ศูนย์ทดหนึ่งแล้วก็ใส่หนึ่งตัวนี้นะคะ เพราะฉะนั้นคำตอบที่เราจะนำมาตอบ ก็คือ ตัวนี้ ศูนย์ข้างหน้าทศนิยมนะคะ อ่าหนึ่งศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง แล้วก็จะได้ ตัวนี้ ศูนย์จุดหกแปดเจ็ดห้า ฐานสิบมาจากโจทย์นะคะแล้วก็เท่ากับศูนย์จุดคำตอบที่เราจะนำมาตอบแล้วก็จะนำมาตอบในรูปแบบทศนิยมนะคะก็คือใส่ศูนย์และเติมจุด หนึ่ง หนึ่งคือมาจากนี่นะคะหนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่งฐานสองนะคะก็จะประมาณนี้ อ่ะ ตัวอย่างที่สามนะคะ จงแปลงอ่ะจงแปลงแปดสิบเก้าฐานสิบให้เป็นฐานแปดเราก็นำแปดสิบเก้ามาตั้งหารด้วยแปด แปดสิบเอ็ดเป็นแปดสิบแปดนะคะเราก็จะได้แปดสิบเก้าลบแปดสิบแปดเหลือเศษหนึ่ง อ่าแปดหนึ่งเป็นสิบแปดหนึ่งเป็นแปดนะคะสิบเอ็ดลบแปดเศษสาม คำตอบที่เราจะได้นะคะดังนั้น แปดสิบเก้าฐานสิบเท่ากับหนึ่ง หนึ่งมาจากตัวนี้หนึ่ง สาม หนึ่งฐานแปดนะคะ ต่อไป จงแปลงห้าสองห้าฐานสิบเป็นฐานสิบหก อ่ะแล้วก็นำห้าสองห้ามาตั้งแล้วก็หารด้วยสิบหก สิบหก สามสิบสองเป็นห้าร้อยสิบสอง แล้วก็นำห้าสองห้า ห้าร้อยยี่สิบห้าลบห้าร้อยสิบสองเศษสิบสาม แล้วก็นำสิบหกเนี่ยนะคะเอาสิบหกมาตั้งหารอีกสิบหก สองเป็นสามสิบสอง สามสิบสองลบสามสิบสองเศษศูนย์ตัวนี้ก็เศษสองนะคะ ทีนี้คำตอบของเราก็คือห้าสองห้าฐานสิบเท่ากับสอง ศูนย์นะคะไม่ใช่ยี่สิบนะคะสอง ศูนย์ d ฐานสิบหก d นี่ก็คือมาจากสิบสามนะคะ ก็คือตัวแปรของสิบสาม
สำหรับเนื้อหาที่ครูสอนไปวันนี้มีใครมีข้อสงสัยอะไรไหมคะ ไม่มีค่ะอาจารย์ ถ้าไม่มีใครสงสัยอะไรแล้วครูก็ขอจบ เนื้อหาสำหรับวันนี้ไว้แค่นี้นะคะ ขอบคุณนักเรียนทุกคนที่ตั้งใจเรียนนะคะ ไว้เจอกันใหม่ชั่วโมงหน้านะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะอาจารย์